คุณน้องชายมาก็บอกเลยครับ
ครับครับผมโอ้โหใส่สูตรอยู่เลยนะ
ผมยินดีที่ทำตามอยู่แล้วถ้าคุณชนะจริงๆอะ รอบนี้ก็เป็นรอบของคุณถูกต้องคุณนำผมไปแล้ว70
ก็คือไดมอนด์เนี่ยกำลังจะบอกว่าเขาจะถอนเราเนี่ย200แต้มเลยนะครับอันนี้ XD
เกินไปว่ะอันเนี้ย ก็ทีใครทีมันครับบ้านใครบ้านมันครับคุณบอลใช่ครับก็ผมไปบ้านคุณก็
แต่รถบ้านผมแท็กวิ่งแค่220เองนะ ชนสองทีพังอะลากยากชิบหายอะ
ใช่หรือเปล่า
ว้าวุ่นเหมือนกันครับ
เดี๋ยวรอไปพูดคุยนะพูดคุย
สองฝั่ง
ไอ้หมูดิมันมีเคสเพื่อนด้วยนะ
เดี๋ยวเรา
ได้ครับได้ครับใช่ที่นู่นมีเคสเพื่อนด้วยอุ้มขึ้นรถไม่ได้ด้วย ฝึกเยอะๆนะครับ อุ้มขึ้นรถไม่ได้ที่
ได้ครับเต็มที่อยู่แล้วครับเต็มที่อยู่แล้ว
แต่ว่าอุ้มชุบได้ถูกไหม
ได้ครับได้
โอ้มีนกด้วยนะคุณผู้ชม
โอเคครับก็เป็นเกียรติมากจริงๆเลยนะครับที่ Diamond Head หรือ DMH เนี่ยได้มาเยือนที่ DowTown ถึงแม้ว่าตอนสกอร์ตอนจบเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเป็นที่น่าพอใจสักเท่าไหร่เนาะในฝั่งของ Diamond Head แต่ถ้าเราดูรูปเกมจริงๆแล้วเนี่ยตอน fight จริงเห็นได้เลยว่า Diamond Head เนี่ยไม่ได้gameplay แย่ไปกว่าทางฝั่งของ XD สักเท่าไหร่เลยแล้วก็
สภาเขาพูดดีนะเนี่ย
ที่สมน้ำสมเนื้อ
ผู้ชมสภาเขาพูดดีนะเนี่ย
รู้สึกเป็นเกียรติจริงๆที่ Diamond Head ได้ มาเยือนพวกเราที่ DowTown ในวันนี้
โอ้โหสภาเขาน่ารักมาก
จะพูดคุยเพิ่มเติมกันไหมครับจากที่คุยกันเมื่อกี้
ผมว่าขอบคุณมากครับก็เป็นเกียรติในวงการ์ตูนผมมากเลยครับคุณบอลที่ได้มาอยู่ ในสมรภูมิรบเดียวกันได้มาประชันหน้า
วงอะไรนะ
นะครับ
ครับผม
ขอบคุณนะครับที่แบบว่าโอ้โหมาถึงนี่เลยมาโดนมาให้ตบถึงนี่เลยขอบคุณมากจริง
อ้าวเข้าไปสัมภาษณ์นะครับผมก่อนปิดรายการของเราเนาะ ก็เหมือนเดิมนะคุณผู้ชมครับก็วาจาใดที่ไม่สุภาพนะครับผมก็ขออภัยทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับผมก็รายการของเรานี่ก็ไม่อยากให้ไปในเวที่ ตึงเครียดนะก็จะมี feel สนุกสนานกันบ้างปะปนกันไปนะครับผม ไม่อยากให้เครียดกันนะเดี๋ยวยิ่งเครียดกันโอ้ย กลัวว่าความสนุกมันจะกลายเป็นความเครียดแทน นะเล่นก็เล่นกัน entertain กันสนุกสนานครับผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะไปสอบถามกันเนาะแต่ละแก๊งว่าเป็นยังไงบ้างวันนี้โดนตบเอ้ยโดนไป สกอร์ที่72นะครับผมเนาะแล้วก็ DMH หรือว่า NewWorld นี่ ไป0แต้มนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปถามกัน นะครับ นี่นะประเทศนี้ไม่มีเสียงเพลงนะคุณผู้ชมก็จะเป็น วิดีโอปกติ
เราไม่ก็ระวังแบบว่าคาบ้านนะครับผมก็รออยู่นะครับรอชมอยู่นะครับแต่มันเฮสสูตรสีชมพูน่าจะเหมาะกับบอลดีนะครับ
ได้ครับได้
น่าจะเหมาะกับบอลดีนะแล้วก็เขียนอย่าลืมนะครับใต้ตีน XD นะครับ อย่าลืมนะ
ได้ครับได้เดี๋ยวผมทำเดี๋ยวผมสั่งทำไว้เลยเดี๋ยวผมสั่งทำไว้เลย
คุณผู้หญิงผมก็ใจชื้นหน่อย
อันนี้เสร็จไปขึ้นตัวแล้วครับ
โอเคเดี๋ยวผมไปเดินหาบ่อยๆผมจะไปดูนะผมจะไปสอดส่องนะว่าเปลี่ยนหรือยัง
ได้ครับได้
ได้ครับ
ไว้เจอกันครับขอบคุณมาก
ขอบคุณทาง Diamond Head ด้วยนะครับเอ้ย ไอที่ผมบัฟเกินอะไรไปขอโทษด้วยนะครับผมขอโทษด้วยนะครับ ขอโทษนะครับ
เฮ้ย เดี๋ยวหัวหน้าแก๊งเดี๋ยวขอสัมภาษณ์ด้วยนะครับหัวหน้าแก๊งครับจากรายการ All Star นะ
เกินไปขอโทษด้วยนะครับ
เดี๋ยวขอสัมภาษณ์ด้วยนะครับ ทั้งลีซอร์แล้วก็ทั้งบังบอลเลยนะครับผมเดี๋ยวขอสัมภาษณ์ด้วยนะ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์กันข้างนอกก็ได้ครับผมตรงนู้นนะตรงนู้นนะครับ
ขอโทษนะครับแต่คุยแล้วก็เจอกันรอบหน้า
คุณลีซอร์ครับคุณลีซอร์ เดี๋ยวรายการขอสัมภาษณ์ด้วยนะครับผมตรงข้างหน้าสภานะ
ได้ครับสักครู่ครับ
โอเคครับยินดีครับยินดีเดี๋ยวเชิญคุณบังบอลครับ มาเป็นคุณเปิงเนาะเอ้ยเป็นคุณบังบอลนะ
พ่อมึงดิเหี้ย
<laughs> อ่ะสอบถามนิดนึงครับเพื่อนวันนี้เป็นยังไงบ้างทำไม โดนตบเอ้ยทำไมโดนสกอร์ไปถึง72คะแนนแล้วก็ไม่ได้ทอนเขากลับมาเลย0แต้ม
ระเบียบวินัยไง
อ่ะระเบียบวินัยนะ
ปกติที่ทุกคนต้องเจออยู่แล้วอ่ะ
เอาที่เจอกันหลักๆนะ
มึงไม่พร้อมที่จะเล่นไม่ได้ซ้อมแบบจริงจัง ไม่ได้แบบว่า เขาเรียกอะไร active กับตรงเนี้ยก็เป็นเรื่องปกติป่ะที่แพ้คนที่พร้อมมากกว่า ถูกไหม มันก็เรื่องปกติอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่า คือเอาง่ายพูดอย่างนี้ดีกว่าเมาทีมกูอ่ะมันเพิ่งได้ซ้อมมันเองแต่ไม่ได้พูดเป็นข้ออ้างนะแต่หมายถึงระเบียบวินัยไม่ค่อยมีจริงๆต้องยอมรับ XD เขามีเหนือกว่าหลายอย่างเขาเป็นทีมเวิร์กได้ดีกว่า
อ่ะ
ทีมเวิร์กเขาดีกว่า
โอเคต่อข้อต่อไปก็คือ
เขาเก่งกว่าด้วย
หลายๆแก๊งเนี่ย เชื่อไหมคือไม่เคยมีเหตุการณ์ติดลบนะ Diamond Head กับทางด้านของ DowTown นี่ครั้งแรกนะที่มีสกอร์ติดลบเกิดขึ้น ไปยังไงไปท่าไหนคือตัดสินใจสวนเหรอทำไมถึง ไปติดลบได้
กูโดนห่ออยู่ไอ้เหี้ย
อ่ะโอเค
น้องๆแหละ ฟรีสไตล์
วันนี้โดนห่อเยอะไหมครับเพราะว่าพอดีตอนภาคอยู่นี่คือเห็นชื่อบางบอลซอยแบดนี่ขึ้นเป็น10เลยนะ
ใช่กูไป 4-5 รอบเพื่อน
<laughs> อ่ะ อะไรอีกปกติหรือว่าไฟที่ผ่านๆมาเนี่ย3คู่มี สูตรสีดำเนาะจะเห็นได้เลยว่าสูตรสีดำใน4คู่ นะเป็นเจ้าบ้านชนะหมดเลยสีขาวแพ้หมด นะรวมถึงตัวของ ซัมเมอร์ด้วยนะในวันนี้ก็คือ Diamond Head นะขอเรียกสั้นว่า Diamond Head แล้วกัน ก็คือของทุกสกอร์เนี่ยสีขาวเนี่ยจะได้อย่างน้อย1นะอย่างเสียไม่ได้เจอกับ BerLinrp ก็124-1ไลลักเจอซิตี้ซิก114-1อะไรแบบเนี้ยแล้วก็เมื่อวานนี่ก็ มี1เหมือนกัน แต่วันนี้เนี่ย Diamond Head 0นะ มีติดลบไหมครับ ตอนนี้ติดลบอะไร
ไม่ลบตอนนี้1ตอนนี้0
ตอนนี้0เนาะก็ยังดีนะที่ไม่ติดลบนะถ้าติดลบนี่พลิกเลยนะ สกอร์ใหม่ทันที อ่ะ ก็สิ่งที่ควรแก้ก็คือยังมีอีกมากมายเนาะที่เรายังเป็นรองเขาอยู่
นับไม่ถ้วนนับไม่ถ้วน
ความพร้อม
เหนื่อยแย่เลยเหนื่อยแย่
เต็ม10ในความพร้อมนี่คือยังไงก็ไม่พร้อมนะ
ถ้าเป็นฟุตบอลก็คือเละลีกเนี้ย
ขอบคุณคุณหมอด้วยนะครับ
เอาละเอาละเอาละแล้วก็ถ้าเกิดว่าวันนี้เนี่ยนะสกอร์โดยรวมเนี่ย70นะไปมาเยือนบ้านเขาเนี่ยเขาได้70แล้วเราได้0เนี่ย คิดว่าถ้าเราไปเล่นที่บ้านตัวเอง โอกาสที่จะสามารถทำสกอร์กลับขึ้นมาตีเสมอหรือนำขึ้น ถ้าให้เต็ม100คิดว่าทำได้กี่เปอร์เซ็นต์
80แล้วกัน
เฮ้ย
มันเล่นคนละอย่างมันเล่นคนละอย่างกันเลย แตกต่างมากหมายถึงว่าไม่ได้หมายถึงสคริปต์อาวุธนะเรื่องรถที่นู่นอ่ะ
ครับ
ขับได้เต็มที่ต่อให้จะ boost เก่งแค่ไหนได้แค่300เพราะมันล็อกไว้แล้วก็ คือ standard วิ่งแค่220เอง track 230เอง
ก็คือความเร็วนี่มีผลนะ
ตำรวจจะแรงกว่า แล้วก็ชน2ที3ทีพังมันรถมันบางกว่า หลายอย่างต้องปรับแก้หลักๆเลยคือ คิดว่า
อะไรปวดฉี่
เอาคืนไปได้นี่คือ น่าต้องไปฝึกเพิ่มกว่านี้เพราะว่าหลักๆเลยคือปืนก็สู้เขาไม่ได้
ครับ
ที่นู่นมีฮาคีด้วยใช่ไหมครับ
คือ ไม่มีครับไม่มีคือเป็นรองเขาหลายอย่างมากมาก็ความพร้อม ฝีมือ ความเป็นทีมเวิร์ก
โอเค แล้ววันนี้นะ ขอสอบถามนิดนึง คือเลือกตัดสินใจ fight แล้วเนี่ยทำไมถึง Diamond Head ที่ดูภาพรวมนะ อันนี้ผมก็วิเคราะห์กับพี่โกลีเหมือนกันที่ภาคมาด้วยกัน สังเกตได้ว่า Diamond Head นี่เลือกจะสู้แล้วอยู่ดีไปถอยออกนอกวงเฉยคืออะไร ถอยทำไมตรงนั้น
ไม่รู้
เกิดอะไรขึ้น
ไม่เคยสั่งถอยเลย
ดูเหมือน ขออนุญาตนะบางบอลมีเหมือนแบบ fight แรกเนี่ย มันดูกล้าเล่นนะ แต่พอหลังจาก fight 2 fight 3 fight 4เหมือนไม่กล้าเข้า XD เกิดอะไรขึ้น เพราะว่าดูจาก fight ที่2 3 4 คือดูเหมือนถอยนะ แต่ fight แรกอาจจะดูออกเลยว่าพุ่งทะยานใส่เต็ม
น่าจะเป็นเขาเรียกว่าแหยงมั้งแหยงอะไรบ้างเนี่ยคนสั่งเยอะด้วย น่าจะแหยงแหละ
แต่ก็หมดไฟไม่ได้นะ เพราะว่ายังไงก็ตามคือไฟตัดสินเนี่ย คืออาทิตย์ ของรอบต่อไปที่เขาต้องมาบุกบ้านเรา อันนั้นคือเสียไม่ได้แน่นอนถูกไหม
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
โอเคครับอ้าวคำบัฟส่งท้ายนิดนึงให้กับ XD วันนี้มีอะไรอยากจะบอกทีม DowTown บ้างครับ เชิญครับ
ก็ทีใครทีมันน่ะ คือนำไปก่อนมันก็ เหมือนเดิมก็เหมือนแมนยูอ่ะ 7-0สุดท้ายก็ 4-3ไงมันมาได้แล้ว
ก็คือยังมีโอกาสกลับขึ้นมาได้อยู่
มีโอกาสมีสำหรับคนที่ยังพยายามอยู่
ครับผม
ผมก็ยังมีไฟ ก็ยังยิ่งมีไฟมากกว่าเดิม ถ้าเกิดแพ้แบบนี้ ก็อยากจะฝึกให้เก่งกว่า XD
ครับผมตอนนี้ก็ยอมรับนะว่าเป็นรอง
ถูกต้องครับเต็มปาก
โอเคครับอ่ะมีอะไรอยากจะบอกรีซอร์ไหมก่อนจะไปอีกรอบนึงสักนิด เห็นได้ใส่สูทสีชมพูด้วยในอนาคตถ้าแพ้
ก็ทีใครที่มันนะครับ ก็ผมบอกไปแล้ว ก็เดี๋ยวรอทีของผมบ้าง แค่นั้นเอง
ทีใครทีมันนี่ครับ โอเค
บ้านใครบ้านมัน
โอเคโอเคได้ขอบคุณมากครับบังบอลหรือว่าลูเปอร์ซีจีนะหรือว่าฉายา พี่เปิงของเรานะขอบคุณมากครับ
วายเอ้ยมึงมาเป็นพิธีกรได้ไงวะไอ้เหี้ย
<laughs> กูก็ว่านะอ่ะโอเคต่อไปครับถามคุณลีซอชอช้างกันบ้าง
ครับ
อ่ะวันนี้รู้สึกยังไงกับผลงานที่ทำคะแนนไปอยู่ที่ 72-0 ครับกดไปยับเลยนะ
จริงๆต้องบอกเลยนะครับว่า
โอ้โหเสียงหล่ออีกแล้ว
แอบหวั่นไหวกับ Diamond Head นะครับเพราะว่าก็เตรียมรับมือมาค่อนข้างที่จะดี นะครับเมื่อวานนี้ ผมไม่ได้เข้าเมืองไม่ได้เข้าประเทศเลยผมเตรียมรับมือมาดีมากที่จะเจอ Diamond Head เมื่อวานนี้ผมแทบไม่ได้ทำเลยนอกจากคือนอนเล่น RV TFT
เอา
ก็
ดูหนังหลานม่ามาค่ะ
ใช่ดูหนังไปดูหนังมาด้วยก็ เตรียมตัวรับมือมาค่อนข้างดีครับค่อนข้างที่จะดี ก็สมน้ำสมเนื้อดีครับกับ
เดี๋ยวไปหนึ่งนะเสียงเบาเดี๋ยวผมขออนุญาตส่องหน้านะ
Diamond Head ที่ได้เล่น ได้ครับได้ครับ
โอเคครับ แต่ถ้าพูดถึงโดยรวมเนี่ยสูตรสีดำเนี่ยที่ผ่านมานะทั้ง4คู่เลยไม่รวมถึงเราด้วยก็จะสังเกตเลยไหมว่าสีดำเนี่ยชนะหมดเลยครับชนะสีขาวหมดเลยทุกแก๊งเลย
พี่โอ๊ตพี่โอ๊ตพี่โอ๊ต
รวมถึงแก๊งเราด้วย เนาะแต่ว่าสกอร์เนี่ยเล่นที่บ้านตัวเองนี่ตอนนี้ดูเหมือนว่า ถือว่าเกินคาดคิดไหมหรือว่ายังถือว่ายังน้อยอยู่หรือยังไงฮะนิดนึง
ก็จริงๆก็
ก็น้อยก็น้อย
จริงๆก็ ยังไม่ได้ถึงเป้าอะครับผมมองว่ายังน้อยมันเศษเสี้ยวที่คือเราตั้งเป้าไว้ค่อนข้างสูงครับก็
ครับ
โหผมกะมาต้อนรับเขาตบเขา1,000 แต้ม2,000 แต้มอ่ะแต่
ฮะ
ได้70ก็โอเคแล้วครับ
อ่ะ
ครับ
พูดถึงจุดด้อยของตัวเองครับตอนนี้นี่ยังมีตรงไหนที่พลาดบ้างสำหรับวันนี้ที่ เราไปเจอมา
รีซอหลุดไฟไปสองไฟเลยค่ะ ตายฟรีค่ะ
โอ้
เสียงคนนี้นี่คือ เป็นเพื่อนใช่ไหมหรือไง
เป็นเพื่อนเพื่อนครับเพื่อน
เมียครับ
เป็นเพื่อนเนาะ
เสียงเมียครับเสียงเมีย
ก็ ถามว่าอะไรนะครับเมื่อสักครู่นี้ถามว่าอะไรนะครับขอ
ลืมแล้วเหมือนกันครับ
อีกที อ่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อจุดด้อยของตัวเองไปจุดด้อยของทีมวันนี้ที่เราพลาด ที่คิดว่าไม่น่าจะพลาดแต่ยังพลาดอยู่
จุดด้อยของทีมเหรอครับ จริงๆจุดด้อยของทีมมันมีอยู่ข้อเดียว
ครับ
เท่านั้นเลยถ้าแก้ได้คือจะดีมาก
คือ
ก็คือไม่มีข้อเสียเลย
โอ้โห
ถ้าแก้ตรงนี้ได้คือจะ นิดนึงนิดนึงจริงๆ
ไอ้ยา
ผมแก้ไม่ได้จริงๆครับ
นี่ถ้าพี่ต๊อดเขาอยู่นี่เขาจะพูดว่าไอ้ยา ไม่อยากเสียเลยเขาจะพูดอย่างนี้เลย
ครับ
อ่ะโอเคครับแล้วรู้สึก ถึงความตระหนักหรือตื่นกลัวบ้างไหมที่ต้องไปบุกอย่างซัมเมอร์ซิตี้
อ๋อที่ซัมเมอร์เหรอครับ
บ้านเขา เพราะว่าบ้านเขานี่ดูจากสคริปต์นี่เนี่ยคืออาจจะไม่เหมือนกับเรานะของเขาจะมีห่อเปลด้วยนะแล้วก็อุ้มศพได้เหมือนเราที่นี่ก็จริงแต่เขาจะมีเปลผสมด้วย
อ่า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 
อ้าวยังไง
ก็มีแอบคิดมากอยู่ครับมีแอบคิดมากอยู่ก็
เก่งมากลูก
ก็เก่งมากลูก
เตรียมไม่ใช่ครับ
เอาไปให้ทางอื่น
ก็มันมีเวลาให้เตรียมรับมืออยู่เป็นเดือนนะครับผมก็คิดว่าทางฝั่งของพวกเราเนี่ยก็ไม่น่าเกินความสามารถนะครับก็น่าจะตบเขาคาบ้านได้นะครับเขาจะได้ไม่มีข้ออ้างละ
ครับ นี่ก็เมื่อกี้คือที่ผมได้ยินเนี่ยก่อนคุณลีซอชอช้างเนี่ยจะมาเนี่ยคือคุณบอลเนี่ยเขาก็บอกว่าถ้าอันนี้ขออนุญาตเลยนะคือถ้ามึงมาบ้านกูเมื่อไหร่อ่ะมึงซวยเมื่อนั้นโอ้โหเขาพูดอย่างนี้เลยนะ โอ้แต่ผมไม่ได้ใส่ไฟนะแต่อันนี้คือได้ยินพูดอย่างนี้จริง
ๆครับเข้าใจครับเข้าใจ
อ่ะในเมื่อเขาบัฟมาประมาณเนี้ยเนี่ยก่อนที่คุณรีซอร์จะเดินมาผมถ้าเกิดว่าเขาอยู่ด้วยเนี่ยอยากจะบอกอะไรกับเขาถ้ามึงมาบ้านกูมึงซวย
ไปบ้านเขาซวยอ๋อเหมือนหมายถึงว่าอยากจะบอกอะไรหรอครับ
ใช่ครับ
สั้นๆเลยครับ
ทีวีไปเฮีย
คุย
โอ้โห
หมายถึงว่าขอให้เขารวยๆครับ
อ่ะให้ทั้งคุยให้ทั้งความรวยเนาะ อ่ะโอเคครับผมนะก็ความเตรียมพร้อมนะมีเวลาซ้อมอยู่อีก เกือบอาทิตย์เลยนะเป็นเดือนเลยนะ
ใช่ครับ
เต็มร้อยวันนี้ให้กับทีมตัวเอง เต็มร้อยคะแนนให้เท่าไหร่ครับ
เต็มร้อยครับ ให้120แล้วกัน
เพราะว่าอะไรฮะ
เกินร้อยครับ
โอเคครับผมเรียบร้อยครับขอบคุณมากครับ XD วันนี้แล้วก็ทีมของ DowTown ด้วยสู้ๆขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม สรุปคนนี้โสดไหมเพราะว่าเดี๋ยวจะทักไป อ๋อ
ได้ไงวะ
เฮ้ยไม่มันถามเหมือนไอ้บอลเลยวะ
ครับ
โอเคขอบคุณมากครับ
พี่บอสเก่งมากพี่
อ่ะโอเคครับผู้ชมก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการสัมภาษณ์นะครับผู้ชมครับก็วาจาใดนะครับผมที่ไม่สุภาพนะก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับของผมเองแล้วก็มักกะเบาเราซื้อตือโป้ยไก่เนาะหรือว่าเซเตอร์มักกะสันนะวันนี้ได้เป็นพิธีกรภาคนะครับผมของ StarTown และ DowTown นะเอยหรือประเทศอื่นๆเอยก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมนะวันนี้ที่ให้ผมได้มีโอกาสมาร่วมบรรยายนะครับการภาคหรือว่าการพูดคุยนะครับผมแล้วก็อยู่กับคุณผู้ชมอีกมากมายนะครับก็รวมๆแล้วเนี่ยเกือบหมื่นเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะก็ติดยิงก็เกินยอดนะ 20,000 ถึง 30,000 ได้นะสำหรับผู้ชมที่รับชมรายการนี้อยู่นะครับอ่ะเอาละครับผู้ชมครับรายการดีๆเนี่ยจะไม่เกิดขึ้นได้เลยถ้าไม่มีเหล่าออสตานะครับผมอย่างประเทศหลายๆประเทศนะ8ประเทศทั้งหมดด้วยกันนะครับผมแล้วก็ผู้ชมแล้วก็โปรโมเตอร์อย่างพี่คิงนะครับผมพี่มาลีแล้วก็ หลายๆคนอื่นๆด้วยนะครับที่อยู่ต่างประเทศเนาะสำหรับวันนี้ก็ ขอบพระคุณทุกคนนะครับผมนะรายการ ALLSTARARENA เดี๋ยวพบกันอีกทีวันที่ 26 27 นะ ให้ทุกคนเนี่ยนะครับผมไปเที่ยวสงกรานต์ปีใหม่ของประเทศไทยเรานะครับนี่เป็นปีใหม่ด้วยนะอ่ะโอเคสำหรับวันนี้เดินทางปลอดภัยมีโชคมีลาภฝันดีราตรีสวัสดิ์นะฮะรายการ ALLSTARARENA ขอจากลาทุกท่านไปก่อนเจอกันหลังปีใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ